ขุนนางและชาวต่างชาติที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทย
ออกญาโกษาธิบดีปาน ประวัติ ออกญาโกษาธิบดีปาน เดิมชื่อปาน เป็นน้องชายของเจ้าพระยาคลังหรือเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ได้เข้ารับราชการกับพี่ชาย หลังจากนั้น สิบห้า ปีต่อมา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นออกญาวิสุทธิสุนทร ปาน เป็นหัวหน้าคณะทูตเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสเมื่อปี พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ผลงานสำคัญ ด้านการต่างประเทศ ออกญาวิสุทธิสุนทร ปาน ได้นำคณะทูตของไทยเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ในท้องพระโรงของพระราชวังแวร์ซายน์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า โดยทำหน้าที่เป็นผู้แทนราชสำนักอยุธยาได้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี การเข้าเฝ้าชาวฝรั่งเศสได้รับการชื่นชมยกย่องจากชาวฝรั่งเศสว่ามีกิริยาท่าทางที่งดงามมาก การเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศสของออกญาวิสุทธิสุนทร ปาน ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
หม่อมราโชทัย หรือหม่อมราชวงศ์กระต่าย อิศรางกูร ประวัติ หม่อมราโชทัย หรือหม่อมราชวงศ์กระต่าย เป็นโอรสของกรมหมื่นเทวานุรักษ์ หม่อมเจ้าชอุ่ม ซึ่งเป็นโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสอง ได้ถวายตัวเป็นข้าหลวงในสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎ ขณะทรงพระผนวช ได้เรียนภาษาอังกฤษจนสามารถพูดและเขียนภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว จนดำรงตำแหน่งล่ามหลวงประจำคณะทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอังกฤษเป็นครั้งแรก ผลงานสำคัญด้านการต่างประเทศ หม่อมราโชทัยได้ดำรงตำแหน่งล่ามหลวงประจำคณะทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่สี่ ก่อให้เกิดผลดีต่อการต่างประเทศ และด้วยความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของหม่อมราโชทัย ทำให้สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษสนพระทัย ด้านการศาล ภายหลังจากที่หม่อมราโชทัยได้ไปราชการต่างประเทศในตำแหน่งล่ามประจำคณะทูตไทย ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้หม่อมราโชทัยดำรงตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลต่างประเทศ ด้านวรรณกรรม หลังจากหม่อมราโชทัยเดินทางกลับจากอังกฤษแล้ว ได้ทูลเกล้าถวายบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับการเดินทางไปกับคณะทูตแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่เรียกว่าจดหมายเหตุ เรื่องราชทูตไทยไปลอนดอน และได้แต่งบทกวีนิพนธ์เรื่อง นิราศลอนดอน
สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค ประวัติ สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค เกิดในสกุลบุนนาค เมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นบุตรของสมเด็จพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิศ บุนนาค และท่านผู้หญิงจัน ได้ทำงานรับราชการแผ่นดินตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สอง เป็นต้นมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า และมีความก้าวหน้าในราชการเรื่อยมาจนสุดท้ายได้รับเลื่อนขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์
ผลงานสำคัญ ด้านการเมืองการปกครอง สมเด็จพระยามหาศรีสุริยวงศ์ได้เข้ารับราชการแผ่นดินตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สองเป็นต้นจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะสวรรคต ได้ทรงมอบหน้าที่รักษาแผ่นดินให้แก่พระยาศรีสุริยวงศ์ และเมื่อรัชกาลที่ห้าสวรรคต ทรงได้แต่งตั้งให้พระศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินจนกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบยี่สิบพรรษา ซึ่งพระเจ้าศรีสุริยวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี ภายหลังที่พ้นจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินไปแล้ว ก็ทรงโปรดเกล้าให้เลื่อนเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ขึ้นเป็นสมเด็จชอบพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ด้านกฎหมาย ในช่วงสมัยที่พระยาสุริยวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ได้มีผลงานสำคัญในการตรากฎหมายลดอัตราดอกเบี้ย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จากเดิมซึ่งคิดเป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ หรือร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ ต่อปี ลดลงเหลือไม่เกินร้อยละ สิบห้า ต่อปี ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่ช่วยสกัดกั้นมิให้คนต้องกลายเป็นทาส และมีการออกกฎหมายพยาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม เพื่อป้องกันมิให้ถ่วงคดี ด้านการต่างประเทศ สมเด็จพระยาบรมมหาสุริยวงศ์ได้มีส่วนร่วมในการเจรจาธรรมสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์กับมหาอำนาจตะวันตก เช่น อังกฤษใน พ.ศ. สองพั พันสามร้อยเก้าสิบแปด เป็นผลสำเร็จแม้จะต้องอ่อนน้อมผ่อนตามไปบ้างในยุคล่าอาณานิคม แต่ประเทศไทยก็สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ด้านการพัฒนาประเทศ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ได้ทำนุบำรุงประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน เช่น เป็นผู้อำนวยการสร้างวังที่เมืองเพชรบุรี ได้สั่งให้รื้อบ้านที่ไม่เป็นระเบียบบริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวังทั้งด้านในและด้านริมน้ำออกจนหมด ขยายถนนรอบกำแพงเมือง สร้างตึกแถวและตลาดท่าเตียน ขยายถนนบำรุงเมือง ถนนเฟื่องนคร สั่งให้ขุดคลองนครเนื่องเขตและอำนวยการขุดคลองเปรมประชากร ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้ริเริ่มประเพณีการทำบุญวันคล้ายวันเกิดเป็นครั้งแรก ซึ่งต่อมาประเพณีนี้ได้เผยแพร่หลายไปในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ลาลูแบร์ ประวัติ ลาลูแบร์ หรือ ซีมง เดอ ลาลูแบร์ เป็นชาวฝรั่งเศสที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าข้าราชทูตฝรั่งเศส ร่วมกับ โกลด เซเบเร ดูบูแล เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ เพื่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยา ซึ่งตรงกับสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผลงานสำคัญด้านการค้า ในการเจรจากับอยุธยาเพื่อการค้าของฝรั่งเศส ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาการค้าเมืองลพบุรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ผู้แทนฝ่ายไทยที่ลงนามคือออกญาพระเสด็จผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าพระยาพระคลัง และพระศรีพิพัฒน์รัตนราช สำหรับผู้แทนฝรั่งเศสคือ ลาลูแบร์ และ เซเบเร ลาลูแบร์ นอกจากจะเป็นหัวหน้าคณะทูตจากฝรั่งเศสแล้ว เขายังได้รับคำสั่งให้สังเกตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาที่พบเห็น และบันทึกข้อสังเกตทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อนำกลับไปรายงานให้พระราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสทรงทราบ บันทึกเหล่านี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยอยุธยาเป็นอย่างมาก
บาทหลวงปาลเลอกัว ประวัติ บาทหลวงปาลเลอกัว มีนามเต็มว่า ฌอง บาติสต์ ปาลเลอกัว เป็นชาวฝรั่งเศส ได้บวชเป็นบาทหลวงและเดินทางเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทยเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อมาได้รับศาสนศักดิ์เป็นมุขนายกมิสซังแห่งโรมัน ขณะมีอายุเพียง สามสิบแปด ปี โดยแบ่งเขตการปกครองคณะมิสซังในประเทศไทยด้วยกันกับพระสังฆราชกูเวอซี และต่อมาใน พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบห้า จึงได้ปกครองคณะมิสซังในเขตประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว และถึงแก่มรณภาพใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า รวมเวลาที่พำนักอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี
หมอบรัดเลย์ หรือ ดอกเตอร์แดนบริดจ์ บรัดเลย์ ประวัติหมอบรัดเลย์ เป็นหัวหน้าคณะมิชชันนารีรุ่นที่สาม จากสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนาในประเทศไทย เมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผลงานสำคัญด้านการพิมพ์ หมอบรัดเลย์ได้จัดตั้งโรงพิมพ์หนังสือไทยเป็นคนแรก รวมทั้งคิดสร้างเครื่องพิมพ์ด้วยไม้ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อมารัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้จ้างโรงพิมพ์ของหมอบรัดเลย์พิมพ์เครื่องหมายประกาศห้ามสูบฝิ่นจำนวน เก้าพัน ฉบับ ซึ่งนับเป็นหนังสือราชการชิ้นแรกที่ใช้วิธีการพิมพ์ ต่อมาหมอบรัดเลย์ได้คิดออกตัวพิมพ์อักษรไทย เมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ผลงานสำคัญด้านการแพทย์ หมอบรัดเลย์เป็นผู้นำวิชาการแพทย์แผนใหม่มาเผยแพร่ในประเทศไทยเป็นคนแรก โดยได้เริ่มผ่าตัดครั้งแรกในประเทศไทย ผลงานสำคัญด้านขนบธรรมเนียมประเพณี หมอบรัดเลย์เป็นผู้เผยแพร่ประวัติศาสตร์ไทย ตำนานไทย ขนบธรรมเนียมไทย และความรู้ภาษาไทย รวมถึงศาสนาประเพณีไทย ให้ชาวต่างชาติได้รู้อย่างทั่วถึง
พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอมซิมบี้ ณ ระนอง ประวัติ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง เป็นบุตรของพระยารัตนเศรษฐี พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซู้เจียง ต้นตระกูล ณ ระนอง เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อย เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในสมัยรัชกาลที่ห้า ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองตรัง และได้เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ภายหลังได้แต่งตั้งให้เป็น สมุหเทศาภิบาล สำเร็จราชการมณฑลภูเก็ต อีกทั้งยังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย
ผลงานสำคัญด้านการคมนาคม พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ให้ความสำคัญกับการคมนาคมมาก เพราะการคมนาคมที่ขยายตัวออกไปย่อมเป็นประโยชน์ต่อการปกครอง การค้าขาย การปราบปรามโจรผู้ร้าย ด้านเกษตรกรรม พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เป็นผู้แรกที่เชิญชวนให้เจ้านายและข้าราชการมาทำสวนยางให้เป็นตัวอย่างและชักชวนให้ประชาชนเห็นประโยชน์ของการทำสวนยาง ด้านเศรษฐกิจ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ได้ติดต่อบริษัทเหมืองแร่ในต่างประเทศให้มาเปิดการทำเหมืองแร่ในพุทธมณฑลภูเก็ต โดยให้ทำประโยชน์แก่ทางราชการแทนการเรียกร้องค่าธรรมเนียม ถือว่าท่านสามารถบริหารราชการแผ่นดินให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้โดยไม่หวังพึ่งงบประมาณของหลวงเพียงอย่างเดียว ด้านการศึกษา พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ได้ทำการคัดเลือกบุตรหลานของข้าราชการในจังหวัดภูเก็ตส่งไปเรียนภาษาอังกฤษที่เกาะปีนัง บุคคลเหล่านี้ต่อมาได้กลับมาทำคุณประโยชน์ให้แก่ทางราชการเป็นอย่างดี
พระยากัลยาณไมตรี ดอกเตอร์ฟรานซิส บีแซ ประวัติ พระยากัลยาณไมตรี หรือ ดอกเตอร์ฟรานซิส บีแซ เป็นชาวอเมริกันและเป็นศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศของไทย เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติไทยเป็นอย่างมาก จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระยากัลยาณไมตรี
ผลงานสำคัญด้านการต่างประเทศ ได้ดำเนินการแก้ไขข้อผูกพันที่ไทยมีต่อประเทศต่าง ๆ ตามสนธิสัญญาที่ทำไว้ในสมัยรัชกาลที่ห้า เรื่องที่คนในบังคับต่างชาติไม่ต้องขึ้นศาลไทย และไทยจะต้องเก็บภาษีขาเข้าจากต่างประเทศไม่เกินร้อยละสาม ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ยินยอมยกเลิกข้อกำหนดอัตราภาษีและสิทธิภาพนอกอาณาเขต นอกจากนี้ท่านได้เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยไปเจรจากับต่างประเทศในยุโรปเมื่อ พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ประเทศยุโรปต่างๆ จำนวนสิบประเทศ ต่างตกลงยินยอมลงนามในสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ฉบับใหม่กับไทยตามแบบอย่างที่ไทยทำกับสหรัฐอเมริกา
ศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี ประวัติ ศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี มีนามเดิมว่า กอร์ราโด เฟโลชี เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นชาวนครฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ท่านมีความสนใจและได้ศึกษาวิชาการทางด้านศิลปะ จนมีความสามารถด้านประติมากรรมและจิตรกรรมจนได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์
ผลงานสำคัญด้านศิลปวัฒนธรรม ท่านได้เป็นผู้วางหลักสูตรการศึกษาด้านศิลปะของไทยให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับโรงเรียนศิลปะในยุโรป โดยเริ่มวางหลักสูตรวิชาจิตรกรรมและประติมากรรมขึ้นในระยะเริ่มแรก ใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประณีตศิลปกรรม ทำการสอนให้กับผู้ที่สนใจทั้งที่เป็นข้าราชการและคนไทยทั่วไป ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนศิลปากรแผนกช่าง ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร